เริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เรียกประชุมด่วนคณะทำงานศูนย์เจ็ดวันอันตราย ปรับแผนรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนขากลับ ที่ประชาชนนักท่องเที่ยวจะใช้ถนนเดินทางเตรียมกลับทำงาน เน้นย้ำเฝ้าระวังดำเนินคดี ผู้กระทำผิดกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ ที่ห้องประชุม ห้า ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้เรียกประชุมด่วนคณะทำงานศูนย์เจ็ดวันอันตราย ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บูรณาการปรับแผนรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในช่วงขากลับที่ประชาชนนักท่องเที่ยวจะใช้ถนนเดินทางเตรียมกลับทำงาน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เน้นย้ำให้เฝ้าระวังรถโดยสารสาธารณะ จุดเสี่ยงทางร่วมทางแยกที่รถจะใช้ความเร็วสูง หากพบผู้กระทำผิดกฎหมาย ให้มีการดำเนินคดีจราจรอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะเมาแล้วขับ ขับขี่รถจักรยานยนต์ประมาทไม่ปลอดภัย ขับรถหวาดเสียว ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด หลังพบว่าจังหวัดจันทบุรีมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนมากขึ้น ซึ่งข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดจันทบุรี รวม สี่ วัน มีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นจำนวน ยี่สิบ ครั้ง เสียชีวิต สาม ราย สาเหตุขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ประมาทใช้ความเร็วสูง ไม่สวมหมวกนิรภัย ส่วนจำนวนผู้บาดเจ็บนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล มีทั้งสิ้น สิบเจ็ด รายทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีได้บูรณาการหน่วยงานเพื่อรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ตามมาตรการสงกรานต์เป็นสุข ทุกคนปลอดภัยร่วมใจรักษาวัฒนธรรม มีการตั้งจุดตรวจรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนทั้งสิ้น จำนวน สามสิบสาม จุดตรวจ ทั้งถนนสายหลักและถนนสายรอง พบผู้กระทำความผิดกฎหมายจราจรทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยสามสิบหก ราย แยกเป็นไม่สวมหมวกนิรภัย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ราย ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ราย มอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัย เจ็ดร้อยห้าสิบหก ราย ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย หกร้อยแปด ราย ฝ่าฝืนสัญญาณจราจร สองร้อยยี่สิบสี่ ราย ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด สองร้อยสิบห้า ราย ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย แซงในที่ขับขัน เก้าสิบหก ราย ขับรถย้อนสอน ห้าสิบเก้า ราย และขับรถระหว่างเมาสุรา ยี่สิบสอง รายทั้งนี้ทางจังหวัดจันทบุรีจึงได้เรียกประชุมคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่างเร่งด่วนค่ะ